สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ที่เหมาะสำหรับคนขายใน Lazada นะครับ ว่าเราจะเช็คยอดเงินยังไงว่าเราโดน Lazada หักไปเท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่ ค่าขนส่งไปเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยครับ เมนูแรกเราให้เราเข้าไปหลังบ้าน ของระบบ Lazada Seller Center นะครับ จากนั้นก็ไปที่เมนูการเงิน เลือกรายงานทางบัญชี ครับ มันก็จะขึ้นมาให้ หน้าตาลักษณะแบบนี้ จากนั้นให้เราไปคลิกรายละเอียดทั่วไปของการสั่งซื้อครับผม จากนั้น ให้เราเลือกวันที่ที่เราต้องการอยากจะเช็ค หรือคำสั่งซื้อของใน Lazada นะครับ จากนั้น เมื่อเลือกวันที่เสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการ Export ออกมานะครับว่า ข้อมูลที่เราค้นหานั้นมีหมายเลขคำสั่งอะไรบ้าง เราก็กด ปุ่มส่งออก จากนั้นก็จะรอสักนิดนึงครับ ตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นบรรทัดแรก loading เสร็จแล้ว มันก็จะ ถ้าสำเร็จมันก็จะให้ดาวน์โหลด เราก็คลิกดาวน์โหลดเลย จากนั้นเราก็จะได้ไฟล์ ธุรกรรมการทำการเงินของเรามานะครับ เราก็คลิกดับเบิลคลิกเข้าไป ครับ มันก็จะได้หน้าตาลักษณะนี้ออกมาว่า ออเดอร์ รหัสคำสั่งซื้อตัวนี้ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทำหน้าให้มันดูสวยๆก่อนนะครับ วันที่ไม่ต้องก็ได้ ครับ เราก็มาดูกันเลย ที่เราจะดูก็คือมี ราคา แล้วก็ ที่เขาหักส่วน เปอร์เซ็นต์ในการ ขายนะครับ แล้วก็ Customer Shipping ก็คือลูกค้า จ่ายค่าขนส่งเอง และนี่ก็คือ การขนส่งจริงนะครับ ราคาส่งจริงนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะคือยอดสุทธิที่เราจะได้รับจาก Lazada คือ Payout Amount เนี่ยนะครับ และนี่ก็คือ status ว่าส่งเสร็จหรือไม่กำลังส่งหรือว่าโดนยกเลิกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก จำนวน ไม่ใช่ครับเป็นงวดของ Lazada นะครับ ก็ถ้าคนขายอยู่ก็น่าจะรู้ว่าตรงนี้มันหมายถึงอะไร จากนั้น เรามาดูก่อนครับที่มีปัญหาอยู่ณตอนนี้คือมีแต่ค่าขนส่งอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ายอด ขายของเรายอดเงิน ที่รับจริงเราไม่มีเราจะเช็คกันยังไง ก็อันดับแรกครับ คือคลิกที่ คอลัมน์แรกก่อนนะครับ จากนั้นมาที่ฟิลเตอร์ เมื่อเลือกเสร็จแล้วครับ มาตรงที่ Pay Amount เนี่ยครับ Payout Amount เนี่ยครับ เลือกจำนวนที่ติดลบนะครับ เพราะว่ามีแต่ค่าขนส่งอย่างเดียวนะครับ ก็คือ ออเดอร์นี้ ครับเห็นไหมครับ ราคาขายหาย มีแต่ค่า ขนส่งอย่างเดียวนะครับ ค่าขนส่งจริงมันก็เลยติดลบนะครับ วิธีการเช็คง่ายๆก็มี แค่นี้นะครับ ก็คือเราสามารถเช็คได้เบื้องต้นนะครับว่าเรามีกี่ออเดอร์ เราลองมาทวนกันนะครับ เราได้ไฟล์มาเสร็จแล้ว เรามาที่ตัวนี้นะครับ แล้วเลือกฟิลเตอร์จากนั้นมันก็จะขึ้นสามเหลี่ยมอย่างนี้มาให้เราฟิลเตอร์ ที่มันติดลบ จากนั้นก็โอเค นี่ครับก็จะได้แล้วครับว่า ไอ ของเรามีกี่ออเดอร์ที่มีแต่ค่าขนส่ง แต่ การขายของเราไม่ขึ้นนะครับ ก็สามารถ เช็คได้เบื้องต้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ